อะไร ตัวหัวโลก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
แอนสวยไหมคะ <laughs> วันนี้มีอะไรจะมาอวด
มีอะไร
ยอก
มีอะไร
วันนี้แอนจะมา
มีอะไร มีอะไร มีอะไร
เฮ้ยกูจะพูด วันนี้แอนจะมารีวิวมองใหม่ของสิงห์เหน่อ
ก็คือว่าเราได้ทำการเช่าห้องใหม่ เป็นที่ทำการของสิงห์เหน่อนะครับ ก็คือง่ายๆ เอาเช่าไว้จอดเรือเล่น จอดเรือเล่นๆ แต่จะบอกว่าแม่งไฮไลท์แม่งมีอยู่ของห้องเช่าเนี้ยสวยมาก เดี๋ยวค่อยไปตามดูกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณแอนพารีวิวห้องก่อน คร่าวๆ ไม่คร่าวหรอกรีวิวจริงเลยอ่ะไป
มา
ยังไงบ้าง
ถอดรองเท้าด้วยมารยาท
โอเคโอเค
มาเข้ามาจะเป็นเขาเรียกอะไรห้องโถง
ใช่
ปึ๊บนี่มีแต่ว้าวคือมีพัดลมให้ด้วยนะประเด็นน่ะเห็นไหม
เออ
ชิง
นี่เดินเข้ามาก็จะมี
อ้าว
มีไฟไหมนะ
ไฟหาย
นู่นนู่นนู่น
น่ะอ๋อนี่ค่ะนี่คือห้องนอนที่เขากั้นไว้ถ้าเอาจริงอ่ะมันก็เป็นสัดส่วนนะถูกไหมปึ๊บนี
ใช่ นี่มีต่างลมเย็นดี
่
ห้องก็ประมาณนี้ห้อง เราปิดประตูดิ
อ่าชิง
เออ ก็ประมาณนี้ครับปิด
นี่ไง
นี่เลย
โอ้ย
มา มาตรงนี้
เต่ามึงนี่
เดี๋ยวเราจัด
อืม
เออหน่อย ปิดไฟ
เงียนเว้ยเงียน
ก่อนที่เราจะไปเจอจุดที่ว้าวที่สุดของห้องเช่าบ้านหลังนี้
ใช่ เราก็มาดูห้องน้ำ
โอ้โห
นั่นก็คือห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำ แค่นี้
รีวิวห้องน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราจะไปดูจุดที่ว้าวที่เลิศที่สุดของห้องเช่านี้
นี่ นี่ นี่
ถ้ากูหายไปไม่ต้องหานะ
ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ดูครับวิวครับ
เชิญค่ะมา
มา ที่สำคัญ
เรามีเรือ
ในการเช่าบ้านครั้งนี้เราก็คือ
เรามีเรือ
นี่ เราได้ที่จอดเรือแล้ว อย่าห้าวอย่าห้าวลงเดี๋ยวก็ว่ายน้ำไม่เป็นอย่าห้าวลง
ถูกใจว่างั้นเถอะ
ใช่ ได้ที่จอดเรือแล้ว
และอะไรอีก ที่ตกปลา
ใช่ได้ที่ได้ที่จอดเรือแล้วได้ที่ตกปลาด้วย ก่อนที่เราจะเข้ามาอยู่ เนี่ยโซนตรงเนี้ย มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้ได้ทีมงานจาก ไอเอลซัลวาดอร์มาช่วย ทำความสะอาดครับเคลียร์พื้นที่ดูครับเลี่ยมไหมครับ เลี่ยมไหมครับดู ชาวบ้านได้ที่สวย ตัดกอไผ่แถมได้หน่อไม้ด้วย เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดีเองว่าไง ทำอะไรกินดี
จิ้มจิ้มพริกเผา หรือหน่อไม้ผัดไข่
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวค่อยดูนะ เราจะตัดกันสดๆครับหน่อไม้ก่อนนี้ เอ้ยเราต้องทางนี้ดิ เออ ไอเทียให้เทียถือไว้ ก็เป็นไงครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิด บ้านเช่ารีวิว มองสิงห์เหน่อครับมองใหม่ครับ ราคาพันห้า แต่วิวแม่งหลักล้านจอดเรือได้ ตกปลาได้ครับมีที่ตกปลาด้วยครับเป็นไงสุดไหม
คุณพอใจแล้วกลับบ้านกับที่จอดเรือ
ใจมากพอใจมากใช่พอใจมากครับ ผมว้าวที่สุด หามาสองที่มาได้ที่สามห้องเล็กก็โอเค ไปครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์เราเราจะติดแม่น้ำตลอดต่อไปเนี้ยเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ไปแอนลงว่ายไปจับปลามั่งอะไรมั่ง
มึงก็พูดกูว่ายน้ำไม่เป็นเฮียแตกแล้วกูแตกแตก
นั่นไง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 
เฮ้ยทันเหรอถ่ายทันแล้วนะ
เอาเป็นไงเป็นไง
น่าจะทันนะ
เป็นไงเอา
ไม่แตก อุ้ยเต่า
เออ ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยไปแล้วครับคลิปนี้ไปแค่นี้ครับเกือบเกือบขีดเกือบขีดเกือบขีดครับ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
เป็นไงไปเล่นกับพี่เฮ้า
ได้
อุ้ย
เห็นว่าช็อตนั้นนะช็อตนั้นเห็นเหรอวะ
เฮ้า เฮ้า ทำเป็นตีล่วงจริง
มึงมองกูจัง
แล้วน้ำว่ายไม่เป็นทำเป็นตีกูแล้วไม่มองเป็นไงเป็นไงไหม ขีดให้ขีด